ไลน์บรรจุภัณฑ์อัตโนมัติ รุ่น EZ ALT สามสิบ ทำงานร่วมกับเครื่องป้อนชิ้นงาน EasyFeed เอฟ ดี สิบสาม เอส และเครื่องติดสติกเกอร์ Easy Lab อี แอล หนึ่งร้อย เป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตแบบครบวงจร โดยเครื่อง EasyFeed เอฟ ดี สิบสาม เอส ทำหน้าที่ป้อนชิ้นงานเข้าสู่กระบวนการติดสติกเกอร์ พร้อมระบบนับจำนวน และแพ็คบรรจุชิ้นงานให้อัตโนมัติ โครงสร้างตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสสตีล สามศูนย์สี่ และอะลูมิเนียมอัลลอยด์แข็งแรงทนทาน รองรับการทำงานต่อเนื่องได้อย่างมั่นคง ระบบขับเคลื่อนควบคุมด้วย Servo Motor และ Stepping Motor ทำให้การป้อนและจัดเรียงชิ้นงานแม่นยำ ช่องใส่ชิ้นงานรองรับได้จำนวนมาก ไกด์ประคองชิ้นงานสามารถปรับได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ การดูแลรักษาเครื่องไม่ซับซ้อน รองรับการติดสติกเกอร์ได้สูงสุด สอง ตำแหน่ง พร้อมระบบนับและแพ็คชิ้นงานให้อัตโนมัติ ช่วยลดขั้นตอน ลดแรงงาน และเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างเป็นระบบ รองรับขนาดชิ้นงานตั้งแต่ ห้าสิบคูณแปดสิบ มิลลิเมตร ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อย มิลลิเมตร ความหนาตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ถึง ห้า มิลลิเมตร ความเร็วในการทำงานสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แพ็คต่อนาที ขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นงาน เหมาะสำหรับงานบรรจุภัณฑ์ที่ต้องการความรวดเร็ว แม่นยำ และระบบที่ยืดหยุ่นต่อการใช้งาน ติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง เก้าห้าหก แปดสองเก้าหนึ่ง ถึงสอง มือถือ ศูนย์แปดศูนย์ แปดห้าสี่ สี่หนึ่งสามเจ็ด คุณชุ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดแปด ห้าหนึ่งห้าแปด คุณมี่ หรือ ไลน์ แอทไซน์ KIMAC.